มาดูเหตุการณ์นี้กันบ้างคุณผู้ชมคะบอกว่าไงดีอ่ะมันก็ทำให้ท้อใจได้เหมือนกันนะบางทีคนเราแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้แข็งแรง
อืม
แต่ฉันก็แบบอยากจะสู้ชีวิตอยากจะขยันอยากจะตั้งใจทำมาหากินเหมือนคนอื่นเขา
อืม อืมอืม
แต่พอสู้ชีวิตแล้วเนี่ยไปขับรถแท็กซี่หาเงินเลี้ยงครอบครัว
อืม
ไปเจอคนใจร้ายหลอก
ซ้ำเติมอย่างเงี้ยเหรอ
ไปซ้ำเติมเขาไปส่งฉันที่โรงพยาบาลหน่อยสิอยู่แถวแถวนนทบุรีสุดท้ายแล้วนี่คือวางแผนมาหมดเลยเพื่อที่จะขโมยโทรศัพท์มือถือของเขาอะแล้วเอาไปขาย
อ๋อเหรอเออเออ เออเออเออ
ขโมยเสร็จหนีไปเฉยเลยมันน่าท้อใจไหมพี่เจแบบนี้คนจะตั้งใจทำมาหากินเดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดพร้อมกัน
เออเออ ไหนดูซิ
เนี่ย
เออเออ
เขาก็ขับรถแท็กซี่นี่ไง
เนี่ยรถผู้เสียหายจอดแล้ว
เขาก็จอดนะคะ
ป๊าบ
ปรากฏว่าทราบชื่อด้วยนะก็คือนายอุทิศเนี่ยอายุ47ปีเป็นคนก่อเหตุหลอกในสงกรานต์อายุ58ปีเป็นคนขับรถแท็กซี่จากแถวแบบปทุมธานีสายในนะตำบลบางขะแยงอำเภอเมืองปทุมธานีเขาบอกว่าให้ไปรับแฟนสาวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี
อืม อืม อืม
พอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยคนก่อเหตุทำทีเป็นแบบพี่ขอยืมโทรศัพท์มือถือหน่อยได้ไหมมือถือเครื่องนั้นราคาก็ไม่ได้ถูกนะ 6,000 นะ
อ๋ออ้าว
จะโทรหาแฟน
แล้วทำไมไม่ใช้โทรศัพท์ตัวเองมาออกอุบายขอยืมโทรศัพท์มือถือเรา
ก็คงจะอ้างนู่นอ้างนี่แบตหมดบ้างหรือโทรศัพท์มือถือลืมหรืออะไรก็ว่ากันไป
ด้วยความที่เป็นคนมีน้ำใจ
มีน้ำใจอ๋อจะโทรหาแฟนมารับแฟนที่โรงพยาบาลเดี๋ยวหาตัวกันไม่เจอ
อ่า
ให้ยืมไป
เออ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 
แต่ ปรากฏว่าคนก่อเหตุเนี่ยฉวยโอกาสเอาโทรศัพท์มือถือของเขาเนี่ยวิ่งลงจากรถ แล้วก็เดินขึ้นไปขึ้นรถแท็กซี่อีกคันหนึ่งหนี
เอาไปอีกคันหนึ่งเหรอ
ไปอีกคันหนึ่งแล้วไปลงแถวแถวแยกสามัคคี
เออ
ไปแวะซื้อกัญชา
อ๋อเหรอ
ย่านปากเกร็ด
โอ้โห
จากนั้นขึ้นไปอีกขึ้นรถเมล์หนีกลับบ้านที่อยู่แถวแถวย่านคลอง6อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
อ้าว
ใจร้ายจังเลยอ่ะ
แล้วปล่อยพี่แท็กซี่คันที่เขาหลอกมาทิ้งไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยโทรศัพท์มือถือก็เอาไป
โอ้โห
ทีเนี้ยคือเหตุการณ์มันเกิดสักวันที่7นะพฤษภาปรากฏว่าช่วงบ่ายๆของวันที่13พฤษภาคมเนี่ยมีตำรวจชุดสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์ตามจับนายอุทิศคนก่อเหตุ
อืมอืม
ได้แถวบริเวณปากซอยติวานนท์43ที่อำเภอเมืองนนทบุรีก่อนนำตัวมาสอบสวน ฝั่งของคนก่อเหตุยอมรับสารภาพเลยบอกว่าทำอาชีพเพาะปลาสวยงามขายตัวเองก็มีอาชีพนะ
อืม
ก็ทำมาหากินนะก็น่าจะเข้าใจหัวอกคนที่แบบทำมาหากินด้วยกันถูกไหม
ถูกต้องกว่าจะได้เงินแต่ละบาทไม่ใช่ง่ายๆเนาะ
อ้างบอกว่าก็ช่วงหลังมาเนี้ยมันไม่ค่อยมีงานอะ
อืม
วันเกิดเหตุก็เลยออกอุบายหลอกรถแท็กซี่ของผู้เสียหายได้ให้มาส่งที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าแล้วก็ตั้งใจขโมยโทรศัพท์มือถือของเขาหลบหนีไปก่อนที่จะเอาโทรศัพท์มือถือเอาไปขาย
เหรอ
ใช่ฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เออ
ผมว่าไปขายที่ห้างครับ
ไปขายได้เงินมาเท่าไหร่ครับ
ได้เงิน1,000เนี่ย
แล้วเอาเงินไปทำอะไร
ผมก็ไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายตอนนี้ผมงานผมไม่มีไปทำอ่ะ
เฮ้ยต่อมาเนี่ยเนาะทางด้านของ ผู้เสียหายก็คือพี่สงกรานต์เนี่ยเขาก็เดินทางมาชี้ตัวเลยว่าผู้ต้องหาเป็นใครอะไรยังไงเนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะเขาป่วยนะสุขภาพร่างกายเขาไม่ได้แข็งแรงนะ
อืมอืม เขา อืมอืมอืม
เขาป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแต่ว่าร่างกายเนี่ยคือยังพอจะขับรถแท็กซี่ได้
อืม คือไปทำงานหนักแบกหามอย่างอื่นมันไม่ได้ไงแท็กซี่ก็ยังพอขับรถได้อยู่
ใช่ยังพอขับรถได้ยังพอแบบ
เออ
หาเงินมาหาเลี้ยงชีพไม่เป็นภาระให้กับคนในครอบครัวได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
กลับถูกคนที่สุขภาพร่างกายปกติดี
มือดีเท้าดี ครบ32
นะคะมาหลอกเอาโทรศัพท์ไปแล้วเชิดเงินค่าแท็กซี่ด้วยนะ
โอ้โห
ที่บอกว่าจะนั่งรถมาโรงพยาบาลอะไรต่างๆค่าแท็กซี่อีก200กว่าบาทอ่ะไม่จ่ายเขานะ
อ่า อืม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 
ดูดิเขาบอกว่ามัน
มันเจ็บช้ำเนาะมันเจ็บช้ำตรงที่คือเราก็ไม่ค่อยสมประกอบอะพูดง่ายๆใช่ไหม
เจ็บปวดไหมล่ะ ไม่แข็งแรงอ่ะ
แต่ก็ยังแบบว่า ตั้งใจจะทำมาหากินด้วยความสุจริตอะเนาะ
ใช่ ใช่
กลับมาเจอคนซ้ำเติมแบบนี้มันก็ท้อเหมือนกันเนาะ
ท้อใจอะสิ
เออ
นะคะ
ยังไงไม่พี่สงกรานต์ให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ
สู้ๆพี่สู้ๆทุกคนเขารู้แล้วพี่สู้ชีวิตเนาะ
อืม
เออ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ